สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้แม่ส้มสิมาแกงเหลืองใต้ ใส่ปลากูห่า ปลาที่ว่าแพงก็ปลาแซลมอนนะจ๊ะ ภาษาอังกฤษเพิ่นเอิ้นว่าปลาพายเพิร์ด แกงใส่ อ่าผักบุ้งฝรั่งเนาะจ้ะ แม่ส้มเก็บมาสามมื้อแล้วล่ะ ผักบุ้งฝรั่งแล้วก็ ใส่ใบเมลเบิร์นนำจ้ะ ใส่อ่า ผักกุ่มฝรั่งนำจ้ะ แม่ส้มก็บ่เคยแกงดอกจ้ะ แต่ว่าแม่ส้มเคยอ่าผัด ผัดใบเมลเบิร์น แม่ส้มเคยเอาใบเมลเบิร์นชุบไข่ทอดจ้ะ เป็นไข่เจียวอะจ้ะ อร่อยมากเลยจ้ะ มื้อนี้แม่ส้มสิมาแกงแกงส้มจ้ะ เอาใส่นำกันกับผักบุ้งฝรั่งเลยเนาะจ้ะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด อันนี้ผักบุ้งฝรั่งแม่ส้มลอกออกจ้ะ ลอกเปลือกด้านนอกออก แม่ส้มบ่ได้ตำพริกแกงเองเนาะจ้ะ แม่ส้มมีอ่ะพริกแกงสำเร็จรูป อันนี้ปลา ปลาที่ว่าแพงก็ปลาแซลมอนนะจ๊ะ ภาษาฟินแลนด์เอิ้นปลากูห่า ภาษาอังกฤษเอิ้นว่าปลาพายเพิร์ด แม่ส้มลวกน้ำร้อนก่อนจ้ะ เพราะว่าแม่ส้มมีความรู้สึกว่าปลาเมืองหนาวปลาอยู่ฟินแลนด์มันสิมีความคาวกว่าปลาบ้านเฮาอยู่ แม่ส้มก็เลยลวกน้ำร้อนออกแล้วจ้ะ แม่ส้มลอกหนังออกแล้วก็เอาลวกน้ำร้อนนะจ้ะ นี่เครื่องแกงสำเร็จรูปที่แม่ส้มซื้อมาจากเมืองไทยจ้ะ เครื่องปรุงแม่ส้มก็ใส่ น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็เกลือจ้ะ อ่า ถ้าซิมรสชาติอาจจะใส่ผงชูรสแหน่จักหน่อยจ้ะ แม่ส้มค้างน้ำไว้แล้วน้ำก็ใส่เกือบลิตรพู้นละจ้ะ แม่ส้มใส่พริกแกงลงไปจ้ะ แม่ส้มใส่พริกแกงเหลืองนี่ไปสองช้อนนะจ้ะ เพราะว่าแม่ส้มอ่าชอบเผ็ดจ้ะ คนๆให้พริกแกงละลาย จ้ะ แม่ส้มใส่ใส่ผักบุ้งฝรั่งเนาะจ้ะ ใส่ผักบุ้งฝรั่งก่อนเพราะว่าปลาแม่ส้มลวกมาแล้วจ้ะ ใส่ผักบุ้งฝรั่ง ใส่น้ำปลาจ้ะ เดี๋ยวแม่ส้มใส่ไปจากสองสองช้อนก่อนจ้ะสองช้อนโต๊ะ เพราะว่าพริกแกงที่ซื้อมาเพิ่น เพิ่นอาจจะใส่อ่าใส่เกลือใส่หยังมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวจังปรุงรสเพิ่มอีกทีหลัง ใส่น้ำตาลทรายจ้ะแม่ส้มบ่มีน้ำตาลปี๊บ แม่ส้มใส่จากสองช้อนก่อนจ้ะเดี๋ยวจังซิมรสเบิ่ง เดี๋ยวแม่ส้มแม่ส้มสิซิมรสเบิ่งนะจ้ะซิมรสชาติเบิ่ง โอ้เผ็ดอยู่ เผ็ดอยู่จ้ะ เดี๋ยวแม่ส้มใส่ปลาลงไปนะจ๊ะ ใส่ปลาลงไป แม่ส้มสิบ่คนหลายดอกจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวปลามันสิแตก เดี๋ยวต้ม ไปสักแป๊บนะจ๊ะ เมื่อกี้แม่ส้มซิมรสชาติไปแล้ว แม่ส้มเพิ่มผงชูรสนิดนึงจ้ะนิดเดียว ปลายช้อน ปลายช้อนชาหน่อยนึงจ้ะ เพิ่ม น้ำตาลอีกจ้ะเพราะว่า ให้มันออกหวานๆนะจักหน่อยออกปลาแรมหวานๆจ้ะ ใส่ อีก จักหน่อยจากสามช้อนชาครึ่งจ้ะ เมื่อกี้แม่ส้มซิมรสชาติเบิ่งแม่ส้มเพิ่มเพิ่มเกลือนิดนึงจ้ะ เพิ่มเกลือนิดนึง ใส่น้ำเพิ่มน้ำปลาจากเครื่องช้อนจ้ะ แม่ส้มบ่ได้ใส่บักนาวนะจ๊ะบ่ได้ใส่มะนาว แล้วก็บ่ได้ใส่อ่าน้ำมะขามเปียกเพราะว่า ผักบุ้งผักบุ้งฝรั่งนี่เพิ่นมีความเปรี้ยวจ้ะเปรี้ยวให้รสชาติคล้ายมะยมเลยจ้ะแม่ส้มก็เลย เลยบ่ได้ใส่อ่า มะนาวและมะขาม มะขามเปียกจ้ะ แม่ส้มต้มมาประมาณแปดนาทีจ้ะแม่ส้มว่าได้แล้วจ้ะได้ที่แล้วเพราะว่าปลาแม่ส้มก็ ลวกมาแล้วเนาะจ้ะ แม่ส้มซิมรสชาติเบิ่งแซ่บมากเลยจ้ะอร่อย อร่อยมากเลยแต่ว่าคันเอาใบเมลเบิร์นใส่ลงไปบ่รู้ว่ารสชาติสิเปลี่ยนแปลงบ่ แม่สมเลยคิดว่าแม่สมสิตักแบ่งไว้จ้ะตักแบ่งส่วนที่ว่าบ่ใส่ใบเมลเบิร์นไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่สมสิลองใส่ใบเมลเบิร์นผสมลงไป ย่าน ย่านรสชาติมันเปลี่ยนจ้ะ แม่สมก็เลยตักออกจ้ะเดี๋ยวจังสิใส่ ใบเมลเบิร์นอีก ใบเมลเบิร์นอีกที สีสันสวยงามมากเลย แกงส้มใต้แกงส้มผักบุ้งฝรั่ง ครั้งแรกเลยจ้ะ ปีผ่านๆมาแม่สมก็มีแต่อันอันร้องร้องหักกินดิบเบิงเปรี้ยวๆคือบักยมจ้ะ แกงส้มใต้ จ้ะ สีสันสวยงามบ่จ้ะ เดี๋ยวแม่สมสิใส่ ใบเมลเบิร์นเบิ่งเนาะจ้ะ
Lato jäi sohvaan.
ใส่แล้วก็สิปิดไฟเลย เมื่อวานแม่สมผัดไอ้ทอดใส่ไข่เสียบเสียบจ้ะคือยังดอกขจรนี่ไหม คือยังดอกขจรชุบ ชุบเอ่อไข่ทอดนี่ไหมจ้ะ แม่สมชุบไข่แล้วออกมาเป็นแผ่นเลย มากินกับอ่าตำแครอทเมื่อวาน เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ไปกินกันเลย เดี๋ยวแม่สมเอาให้เบิ่งอีกเทียนึง นี่จ้ะ อันนี้แม่สม เอาผักกุ่มใส่ลงไปแล้วก็ปิดหม้อเลยจ้ะเนี่ย ผักกุ่มฝรั่งหรือว่าใบเมลเบิร์น หม้อนี้มีใบเมลเบิร์นจ้ะ
Katso, missä mitä näyttää lukee.
ส่วนอันนี้แม่สม อ่าแยกนะจ๊ะแม่สมแยกไว้ตักไว้ก่อน เป็นไอ้ผักบุ้งฝรั่งอย่างเดียวจ้ะ
Täällä on tuommoisia. Ja Suomen lippuja ja Espanjan ja Ranskan ja Kiinan.
นี่จ้ะผักบุ้งฝรั่งอันนี้จ้ะ
Isä, kol- Kiina on kolmosessa isoimpana.
โอเคเนาะค่ะเดี๋ยวไปกินกัน
Isä.
ตักมาแล้วเพื่อนๆเอาให้เพื่อนๆเบิ่งว่าสีสันเป็นยังไง นี่จ้ะ อันนี้บ่ได้ใส่ใบเมลเบิร์นเนาะจ้ะบ่ได้ใส่ใบผักกุ่มฝรั่ง อันนี้แม่สมเอาใบ ผักกุ่มฝรั่งใส่น้ำจ้ะ แต่ว่าข้าวหุงตั้งแต่เมื่อวานนี่จ้ะบ่แม่นบ่แม่นข้าวหุงเสร็จใหม่ๆแม่สมวอร์มไมโครเวฟเอานะจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า สิเป็นจั่งใดแม่สมซิมเบิ่งแล้วแซ่บๆเดี๋ยวเดี๋ยวแม่สมกินให้เบิ่งอีกทีจ้ะ เดี๋ยวมาซิมกันเบิ่งนะจ้ะ เนื้อปลา ปลาที่แพงกว่าปลาแซลมอน นี่จ้ะเนื้อ เดี๋ยวแม่สมซิมมาผักบุ้งฝรั่งเนาะจ้ะว่าสิเป็นจั่งใด เปรี้ยวจ้ะ เปรี้ยวอร่อยไม่ต้องใส่น้ำ ไม่ต้องใส่น้ำมะขาม หรือว่าน้ำน้ำมะนาวจ้ะ อืม อืม ปานแกงส้มแป๊ะซะ <laughs> อร่อยมากจ้ะ เปรี้ยวไม่ต้องใส่อ่าไม่ต้องใส่มะนาวเลยจ้ะ อืม เดี๋ยวแม่ส้มมาซิม อันที่ใส่ใบเมลเบิร์นเนาะจ้ะ ว่า รสชาติน้ำซุปที่แตกต่างกันบ่เดี๋ยวซิมมันอีกรอบ อร่อยอันนี้ก็อร่อยจ้ะ เดี๋ยวซิมน้ำซุปใบเมลเบิร์นจ้ะ อืม อันนี้ก็อร่อยจ้ะ <laughs> ซิมใบเมลเบิร์นเบิ่งเนาะจ้ะ เพราะว่าแม่ส้มเพิ่มใบเมลเบิร์น ลงไปแต่ว่ามันก็ยังมีผักบุ้งฝรั่งอยู่ คือใหญ่จ้ะพันกันละงองละแงง อืม ปานแกงส้มแปะสะใส่ ใส่ผักกระเฉดจ้ะ ผักกระเฉดมันสิออกแบบ หวานหวานฝาดแกมมานำเนาะจ้ะเวลาเขาแกงส้มแปะสะมันจะมีความหวานแล้วก็ ฝาด นิดนึงออกมา ใบเมลเบิร์นแกงใส่แกงส้มเนี่ยลักษณะผักกระเฉดอะจ้ะแกงส้มแปะสะผักกระเฉด เยี่ยม <laughs> เยี่ยมเยี่ยม ในแนวกินเราจะบัดเนี่ย มาซิมเนี่ยปลาเบิ่งมาเลยจ้ะ ปลากูห้า อืม อร่อย <laughs> อร่อยจ้ะเพื่อนๆ อืม <laughs> ในแนวกินเราจะบัดเนี่ย เดี๋ยวสิ หักเอาจากคอนโดมาปลูกอยู่บ้านป้าหลายๆหลายๆเลยจ้ะ เก็บไว้แต่กิน อืม นี่จ้ะต้นมัน ลักษณะของสีเนาะจ้ะ แต่ว่าแม่ส้มลอกเปลือกออกก่อนจ้ะแม่ส้มลอกเปลือกออกเอามีดเอามีดมาปอกอะไรจ้ะ ลอกเอาเปลือกมันออกจังสิจ้ะ นี่ ผสมลอกออก จ้ะ สีจ้ะแล้วก็เอาอันหั่นเป็นท่อนๆสีเนาะจ้ะ ถ้ากินดิบนี่มันสิมีลักษณะคล้ายๆอ่ามะยมจ้ะบักยม เอาไปตำคือบักยมก็กินได้อยู่จ้ะ อืม โอเคเนาะค่ะเดี๋ยวจังได ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องแม่สมได้เลยจ้ะ แม่สมสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆเบิ่งจ้ะ โอเคเนาะจ้าจังไดวันนี้สวัสดีจ้ะ